ลาวร่อนแถลงการณ์วอนทุกฝ่ายเลี่ยงอาวุธชั่วร้าย ไม่อยากเห็นผู้รับเคราะห์จาก Cluster Bomb อีก เอ็ม จี ออนไลน์ กระทรวงการต่างประเทศลาว ในฐานะประเทศที่ถูกกระทบจากระเบิดพวงมากที่สุดออกแถลงการเรียกร้องทุกประเทศหลีกเลี่ยงการนำระเบิดพวงมาใช้ชี้ไม่อยากเห็นคนได้รับเคราะห์จากอาวุธชั่วร้าย เช่นนี้อีก วันนี้ สิบ กรกฎาคม กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ได้ออกแถลงการแสดงท่าทีต่อการที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาตัดสินใจส่งระเบิดพวง หรือระเบิดลูกหว่าน Cluster Bomb ให้แก่กองทัพยูเครนเพื่อนำไปใช้ต่อสู้กับกองทัพรัสเซีย โดยรายละเอียดเนื้อหาของแถลงการมีดังนี้ แถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ต่อการใช้ระเบิดลูกหว่าน ในฐานะประเทศ ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากระเบิดลูกหว่าน และในฐานะที่เป็นรัฐภาคีสนธิสัญญาว่าด้วยการยกเลิกการใช้ระเบิดลูกหว่าน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแสดงความเป็นห่วงต่อการประกาศ และความเสี่ยงที่ระเบิดลูกหว่านจะถูกนำมาใช้อีก ตลอดระยะเวลามากกว่า ห้า ทศวรรษที่ผ่านมาประชาชนลาวได้รับเคราะห์ร้ายจากระเบิดลูกหว่านที่อันตรายร้ายแรง และมาถึงปัจจุบันประชาชนลาวยังคงได้รับผลกระทบจากระเบิด ซึ่งถูกทิ้งลงมา แต่ยังไม่ทำงาน ซึ่งเป็นภัยข่มขู่ต่อชีวิต และความเป็นอยู่ของประชาชนของพวกเรา ฉะนั้นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขอเรียกร้องมายังบรรดาประเทศ และทุกภาคส่วนจงหลีกเลี่ยงทุกการใช้ผลิตส่งต่อ และเก็บรักษาระเบิดลูกหว่านตามที่ระบุไว้ในเนื้อในของสนธิสัญญาว่าด้วยการยกเลิกการใช้ระเบิดลูกหว่าน เพื่อไม่ให้ในโลกนี้ มีผู้ถูกเคราะห์ร้ายจากอาวุธที่ชั่วร้ายดังกล่าวต่อไปอีก อันหนึ่งช่วงสงครามอินโดจีน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ลาวเป็นประเทศที่ถูกสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดลงมาหนักที่สุดในโลกเมื่อเฉลี่ยต่อจำนวนประชากรมีการเก็บสถิติว่ากองทัพอเมริกันนำเครื่องบินมาทิ้งระเบิดใส่ดินแดนของลาวถึง ห้าแสนแปดหมื่น เที่ยวเฉลี่ยทุก แปด นาที ต้องมีเครื่องบินมาทิ้งระเบิดหนึ่งเที่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเนื่องกันเป็นเวลา เก้า ปี ในเชิงปริมาณพบว่าน้ำหนักของระเบิดที่ถูกทิ้งลงมาในลาวนั้นมีมากกว่า สอง ล้านตันขณะที่จำนวนประชากรลาวในช่วงสงครามนั้นมีอยู่เพียง หนึ่ง ล้านคนระเบิดที่ถูกทิ้งลงมาส่วนใหญ่เป็นระเบิดพวง หรือระเบิดลูกหว่านมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านลูก และคาดว่าปัจจุบันนอยังมีระเบิดลูกหว่านอีกประมาณ แปดสิบ ล้านลูกหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ระเบิดและยังคงคงตกค้างอยู่ในดินแดนลาวครอบคลุมพื้นที่กว่า แปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร เป็นอุปสรรคอย่างมากต่อการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของลาวมาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันลาวเป็นหนึ่งในกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกได้เข้าร่วมเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยระเบิดพวงปี สองพันแปด Convention on Cluster Munitions ซึ่งห้ามการผลิตใช้งานสะสมหรือเคลื่อนย้ายระเบิดพวงอย่างไรก็ตามรัสเซียยูเครน และสหรัฐอเมริกาได้ปฏิเสธการเข้าร่วมเป็นภาคอนุสัญญาฉบับนี้ โดยในอนุสัญญาได้ให้คำนิยามของระเบิดพวงไว้ว่าเป็นระเบิดที่บรรจุลูกระเบิดขนาดเล็ก Submunitions ไว้ภายในจำนวนมากมีลักษณะกลไก และรูปแบบการทำงานหลายแบบวิธีการใช้สามารถทิ้งลงจากเครื่องบินหรือยิงโดยปืนใหญ่จากพื้นดินสู่พื้นที่เป้าหมายและจะระเบิดกลางอากาศเพื่อปล่อยลูกระเบิดย่อยให้กระจายเป็นวงกว้างระเบิดพวงมีอัตราความคลาดเคลื่อนผิดพลาดจากเป้าหมายและไม่ระเบิดสูง จึงทำให้ลูกระเบิดขนาดเล็กตกค้างบนพื้นดินก่อให้เกิดการบาดเจ็บและสูญเสียชีวิตของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ได้ในภายหลังประชาคมระหว่างประเทศจึงพิจารณาเห็นว่าระเบิดพวงเป็นอาวุธที่ส่งผลกระทบด้านมนุษยธรรมสูง